สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เรามาอยู่กับอีกตัวละครนะครับที่เป็น Survivor นะครับ ตัวใหม่ชื่อ อี ยูจิน นะครับ เป็นโปรดิวเซอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดู perk ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยคือ perk เนี่ยมีทั้งหมดสาม perk นะครับ ของตัวละครนี้นะครับ perk น่าสนุกมากอะ perk แรกเนี่ยเป็นช่องทางด่วน คือทุกครั้งเนี่ยที่เพื่อนเพื่อนเนี่ยโดนแขวนตะขอนะครับ จะเราจะได้รับหนึ่งโทเค็น ก็คือการปั่นเครื่องเนี่ยจะคืบหน้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเวลาปั่นเนี่ยมันจะเกรดมันจะพุ่งแบบพุ่งมากอะพุ่งกว่าเดิมอะพุ่งกว่าเรา perfect อีกอะก็ต้องไปดูกันในเกมนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดู แล้วก็ perk ที่สองนะครับจะเป็นดังเพียงปัง อันนี้คือเวลาเราใช้ล้มแท่นไม้กับ killer นะครับ เราจะได้ skill การวิ่งเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วิ แต่ว่าต้อง stun ให้ได้นะ ถ้า stun ไม่ได้นี่จบเลย ก็เดี๋ยวมีมีตัวอย่างในเกมนะ อันนี้ผมทำไว้อยู่ แล้วก็มีหมดกำลัง หกสิบ วินะครับใน perk ที่สอง ส่วน perk ที่สามเนี่ย รูรักษาตัวรอด อันนี้กรณีที่เราไปอยู่ใกล้กับ Survivor ท่านอื่นที่กำลังโดนไล่ล่าเนี่ย เราจะไม่มีรอยขีดข่วนเวลาเราวิ่ง อันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ายังยังไม่เคยเห็นภาพนะครับ มาเจอกันในเกมเลยแล้วกันนะครับ ไม่รอช้าที่พำนักของอาชรอฟนะครับข้อมูล perk นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเข้าใจของผมเอง เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห เห็น เห็น พุ่งมาเลย โดนไปแล้วหนึ่งปั๊บ เรียบร้อย อ้าว ไม่ ไม่ตามแล้วเหรอ ไม่ ไม่น่าจะตาม น่าจะไปตีคนอื่นละเสร็จเป็นแล้วหนึ่ง เนี่ยครับ คือ perk เนี้ย เรา เรา เราอยู่ใกล้ตอนที่ killer แบก เราจะถูกบอร์ดกำบัง Killer กำลังแบกเราไว้แขวนแล้วเราอยู่ใกล้ในระยะของ killer อ้าวเราไม่ขยับเลยอะ เอาไงดีอะ โอเคปอดกำบังเราหมดแล้ว ค่อยๆค่อยๆ ไปเลยดีกว่า มันไม่ขยับด้วยอะ ไปเพื่อนไปเพื่อน เอาเอาเรียบร้อย เพื่อนโดนอีกแล้ว อ่ะอันนี้ผมตัดเลยนะครับเพราะว่าช้า เรียบร้อย เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะ เปรียบเทียบให้ให้ดูนะครับว่าเราเราได้โทเค็นแล้วนะครับ ดูเกตครับ ใครไม่ทันดูอีกรอบ มาแล้วมาแล้ว ป่ามีดมาแล้ว ศพเรียบร้อย ไม่โดน จังหวะนี้จะ ล้มแท่นไม้ได้ไหมเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย โดนไปหนึ่งเป็นไง นี่ครับ skill ที่เราวิ่งเร็วเราจะได้เพิ่มขึ้นมาแต่มันก็วิ่งมาป้าเรา ก็จะวิ่งเร็วขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็หนี เห็นเห็น เส้นเส้นเนี่ย ถ้ามันเป็นเส้นสีแดงเนี่ยเราจะเจ็บ <laughs> มันจะเก็บสะสมแบบ เกรด เราก็ต้องรอให้มันหมดนะ เรียบร้อย หาทางออกดีกว่า ครับเปิดประตูกันเลย ก็ perk หลักๆมีเท่านี้แต่ว่าไอ้ perk ที่ รอยขีดข่วนเนี่ยเราเราไม่เห็นภาพตัวเราเองต้องเป็น killer นะครับถึงจะเห็น ฝั่ง killer จะเห็น ดูเพื่อนดิ เพื่อนไปไหนกันนะ โอ้โห กล่องพยาบาลไม่อยากได้เลย มาแล้วเพื่อน ไปเถอะ กันเพื่อนก่อน กันเพื่อนก่อน โดน โดนให้ แทงให้ โอ้โห ไปเลยเพื่อน ไปเลย อ้าว คืออะไร โอ้โห ไปยืนปลา ได้มา เจอ skill การหลบ มากันหมดอย่างเนี้ย มากันหมดแล้ว สามคนแล้ว ไปเอามีดใช่ไหม ไหนวะ เฮ้ย มา มาแล้ว มาแล้ว เพื่อน โอ้โห ไปยืนปลา มาสิ มา มา ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินหรอก เพื่อนบัง ไม่ ไม่โดน ไม่โดน โอ๊ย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  เป็นไง เป็นไง เนี่ย สีแดง สีแดงเจ็บแล้วครับ โอ๊ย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 ถ้าสีแดงรอบคือล้ม ไปดีกว่า ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ เป็นกำลังใจแล้วเจอกันใน ดี แอล ซี ตัวจริงเลยแล้วกันนะครับ See you ครับ เจอกัน